ก็กลับสวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยนะ อยู่ผมมาแล้วนะครับเอกนะ วันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมนะ วงแหวนอนาคตนะครับ เพียง 30 คูปองนะ เป็นคัมภีร์ขั้นสูงนะ เท่าที่ผมแอบเข้าไปดูนะ สะสมเกาะไซเบอร์เพื่อแลกรางวัลในร้านค้านะ 13 สิงหาคมถึง 19 สิงหาคมนะครับ เผื่อใครสนใจก็มา ดูได้นะ เพราะในส่วนนี้เป็น limited ส้มหมดเลยนะครับ ที่แนะนำก็จะมีในส่วนของเซนเนียลนะ skin Demonic Creation นะครับ Inquisition ค่อนข้างเท่นะ เผื่อใคร main sup แล้วหัดเล่นก็แนะนำนะครับ แต่มันแพ้มาหลดเลยดิ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ วงแหวน Hunter ก็เดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ผมได้มา 17 อันแล้วยังลืมสุ่มอยู่ แล้วก็วงแหวน carry นะ อัปเดตกิจกรรมมาแล้วครับ แล้วก็วงแหวนเวทฟรีนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ ร้านค้าพเนจรจะมีอัปเดตมาในส่วนของ นี่นะครับ rate มันจะบอกเราอยู่นะ 19 29 49 69 79 99 ถึง 499 นะครับ สูงสุดนะ ก็เผื่อใครสนใจมาเก็บดอกมะลินะ ผมว่าดอกมะลิน่าจะได้มาแลกกันแหละ ดูทรงแล้วนะครับ คร่าวๆก็ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ร้านค้าแลกเปลี่ยนนี้จะมีในส่วนของกิจกรรมวันแม่นะครับ ดอกมะลินะ สามารถเอามาแลกได้นะครับ กรอบโปรไฟล์เผื่อใครอยากได้นะครับ ของกรอบโปรไฟล์พูดน้อย กรอบโปรไฟล์เฟอร์เบลแล้วก็กรอบโปรไฟล์วอลเลอร์พาสซีซั่นที่ 9 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดซีซั่นนี้เป็นของเมโลดี้ป่ะ มีหมวก ของไอ้นั่นด้วยนี่ มีหมวกของ เทเฟล่านะ ก็ประมาณนี้กันนะคร่าวๆนะครับ กิจกรรม ในส่วนของเลือกรับ2 skin ก็มีในส่วน skin ของวิป ซิปไอริทูเลนเทลแล้วก็ เอลสูนะ เกือบลืมชื่อ นะ เพราะ skin พวกนี้เรามีน่าจะครบแล้วมั้ง ทูเลนก็แลกไปแล้วนะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ก็กล่อง skin ถาวร 100% รับ1 skin 199เนี่ยผมแนะนำเลยนะ ส่วนตัวคิดว่า Summer Blast กับ นี่นะครับ Kingdom เนี่ยค่อนข้างสวย ส่วนใคร main เร็วมากก็จัดได้นะ เป็นเอฟเฟกต์สีม่วงนะ เป็นแบบไซเบอร์ไซเบอร์หน่อย ค่อนข้างดีนะครับ แต่ถ้าแนะนำที่สุดก็จะเป็นในส่วนของ Summer Blast กับ Kingdom นะ เพราะ Space Ronin กับ Moonlight Moonlight ผมได้กิจกรรมฟรี Space Ronin ผมเสียไป 700 เสียไป 900 900 ไม่รวมซองดาบด้วยนะ ต้องมานั่งหาซองดาบเพิ่มเติมอีก เสียเวลาจัดเลยล่ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะกรรมแจกการ์ดพิเศษ login สุดสัปดาห์ของ Hunter เผื่อใครรับช้าหรือขี้เกียจแลกก็มารับฟรีตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเลือกรับป่ะ เอ้ย เปิดเพื่อลุ้นรับอีกแล้ว ดวงล้วนๆ ทุกคน กิจกรรมคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะ เทพเจ้ามังกรเราอัปเดตไปแล้วเนาะ คีล่ากับ อะไรเฮเลน ที่เฮเลนกำลังจะโดน nerf ใช่ปะตามหาคีรัวก็เดิมๆนะครับ ฝึกฝนของคูราปิก้าก็เดิมๆนะ ส่วนลูกแก้วทองนี่ผมเก็บรอไว้รีวิว skin ใหม่ที่จะมาให้แลกนะ เพราะล่าสุดมันเป็นในส่วนของเจสซี่ไนท์เองของอิลูเมียนะ ส่วน skin นี่ เติมฟองทุกเดือนทุกสิ้นเดือนใช่ไหมเอ๊ะไม่ใช่ทุกสิ้นเดือน ทุกวันที่15ของเดือนนะ นี่ ผมยังไม่แลกนะยูโทเปียนะของเด็กต้านะครับ รอ skin ใหม่มานะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ส่วนกิจกรรมแต้มM100แลกรับสาวขาล้อก็ ถ้าจำไม่ผิด มันจะเป็นในส่วน skin ระดับ limited ม่วงนะถ้าผมไปดู skin มาคร่าวๆนะ ก็น่าจะมีเอฟเฟกต์หรือเปล่าไม่รู้ แต่เป็น limited ม่วงก็น่าจะมีไหม ก็ limited ม่วงก็ระดับ epic เนาะ ถ้าคร่าวๆที่จำได้10แต้มกับบวกไป200กว่าคูปอง ถึงจะได้ skin นางมานะ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกัน ชอบอะไรก็ช่วยกดแชร์กด subscribe จากเป็นกำลังใจคนนะมิตรมากเลยนะครับ โชว์แมตช์สุดพิเศษเผื่อใครอยากจะดูนะครับ ส่วนตัวผม <laughs> ดูบ้างไม่ดูบ้างนะ ก็แล้วเจอกันเจเน่แบบนี้ลืมกดไลค์นะกด subscribe บาย ผมเชียร์พี่ไฮบิดเอ็กครับ <laughs> นนทการนะ กับแอดวี เจเน่บัตรนี้